นิทรรศการสุนัขจรในโกดังครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อเกือบ 6 ปีก่อน มีตัวเอกของงานเป็นกลูต้าและกอลลัมค่ะสองสุนัขจรที่กลายเป็นเซเลบสี่ขา มีแฟนๆ มากมายที่ติดตามผ่านเพจ Facebook Gluta Story กลูต้าเนี่ยเป็นอดีตสุนัขจรเพศเมียตัวสีขาวนุ่มนิ่มค่ะ คุณยอสสรศาสตร์วิเศษศิลป์เจ้าของและผู้ดูแลเพจให้คำนิยามว่ากลูต้าจากหมาหลงสู่ถนนนางแบบนะคะ เพราะน้องมีภาพถ่ายสวยๆ เยอะมาก ซึ่งวันนี้ก็มีข่าวเศร้าค่ะ แจ้งว่ากลูต้าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วด้วยอายุ 18 ปี กลูต้าโด่งดังในโลกออนไลน์มาร่วม 10 ปีนะคะ และชื่อเสียงที่ได้มาก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนสี่ขามาตลอด เช่นนิทรรศการสุนัขจรในโกดังค่ะ ค่าบัตรเข้างาน เงินประมูลภาพถ่ายและเงินบริจาค ก็นำไปช่วยสมทบทุนในการทำหมันหมาจร เพื่อลดจำนวนสุนัขไร้บ้าน เหมือนอย่างที่คุณยอดเขียนข้อความถึงกลูต้าเอาไว้นะคะ ว่าสำหรับเรากลูต้าเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลง เขาเปลี่ยนทั้งตัวเอง เปลี่ยนทั้งชีวิตพวกเรา และยังเปลี่ยนให้เพื่อนๆหมาจรได้มีบ้านที่อบอุ่นอยู่อีกมากมาย ปัจจุบันเพจ Gluta Story มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้าน followers ค่ะ มีแฟนๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศ คุณยอดแจ้งนะคะว่าวันนี้พี่ๆ ที่อยากมาส่งกลูต้าสามารถไปได้ค่ะ ที่เตาเผาสัตว์ Pet Funeral สาขาวัดกระทุ่มเสือปลาเวลา 2 ทุ่มค่ะ